สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน 2564 สีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีขาวที่จะเสริมในเรื่องของการงานรวมถึงการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะส่วนสีชมพูสีครีมแล้วก็สีเขียวจะเสริมในเรื่องของการเงินเสริมในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะการเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์แล้วเครื่องประดับนำโชควันนี้จะมีหยกมีลาพิสลาซูลี่แล้วก็พลอยสีเขียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำการสักการะขอพรในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็คือหลวงพ่อคูณพระพรหมแล้วก็พระพิฆเนศที่ทุกท่านสามารถที่จะทำการบูชาเพื่อขอพรในสิ่งที่ต้องการสำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะแล้วเราต้องการทำบุญวันเกิดในเดือนนี้นะคะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้อาจารย์รักจะเน้นไปที่ในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะคะหรือยารักษาโรคอันนี้จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรนะคะขอให้เป็นอาหารที่ไม่มีก้างหรือมีกระดูกนะคะถ้าจะใส่ปลาก็ต้องเลาะก้างออกให้หมดด้วยนะคะอันนี้เป็นเคล็ดที่จะทำให้ชีวิตเราไร้อุปสรรคนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามา ในรอบ 17.30 น.ค่ะเลขเมื่อวานนี้นะคะที่ออกเนี่ยคือเลข 022 แล้วก็ 08 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 8 เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะแล้วในชุดวินก็มีทั้งเลข 0 แล้วก็เลข 8 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 721 แล้วก็ 50 รอบนี้นะเลข 7 ค่ะตัวเน้นนะเข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวค่ะคือเลข 0 เข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะชุดจับคู่มี 50 ค่ะอันนี้เป็น 2 ตัวตรงของข้างล่าง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน 2564 กันนะคะเลขเด่นประจำวันเนี่ยในช่วงเวลา 17.30 น.เลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะมีเลข 4 เลข 7 เลข 6 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 1 แล้วก็เน้นไว้ที่เลข 4 กับเลข 7 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 40 42 43 45 07 27 37 แล้วก็ 57แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 1 เลข 9 เลข 2 เลข 4 เลข 3 เลข 6 แล้วก็เน้นไว้ที่เลข 1 กับเลข 9 สำหรับชุดจับคู่นะคะ 10 18 17 15 09 89 79 แล้วก็ 59สำหรับในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินนะเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 1 เลข 9 เลข 3 เลข 2 เลข 6 แล้วก็เลข 4 แล้วเน้นไว้ที่เลข 1 กับเลข 9 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 18 10 15 17 89 09 59 แล้วก็ 79 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันนี้คือวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายนนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านต้องหมั่นทำบุญนะคะต้องหมั่นบริจาคทานไปบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีโชคลาภหรือมีฐานะการเงินในเรื่องของวิถีชีวิตที่มั่นคงท้ายรายการค่ะอาจารย์รักขอให้ทุกคนเฮงๆขอให้ทุกคนปังๆรับทรัพย์รับโชคนะคะแล้วก็ข้อสำคัญขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง 4me.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ